ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนหัวหมอมาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและในช่องเครือข่ายของเราทุกๆคนตามที่ปรากฏในหน้าจอนี้นะครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับเจ๊เจ๊มาแล้วอ้าวมาแล้วเราก็ไปต่อกันเลยวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นวันที่ก่อนจะพบร่างน้องนะครับด้านฝ่ายคุณพ่อได้พากันขึ้นไปติดตามหาน้องนะครับแต่ปรากฏว่าไปถึงจุดนั้นประมาณ5 เมตรก็จะเจอน้องแต่ปรากฏว่ากลับไม่ไปเจอน้องมันเพราะเหตุอะไรไปฟังกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยากจะย้อนไทม์ไลน์ก่อนที่จะเจอศพน้องชมพู่นะฮะอย่างที่บอกว่าตอน 11 พฤษภาคุณผู้ชมครับน้องเนี่ยเล่นอยู่กับพี่สาวและพี่สาวเนี่ยเผลอหลับ 10 นาทีเท่านั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็หายตัวไปแล้วทุกอย่างเนี่ยก็มีการแจ้งมายังสื่อด้วยว่าเด็กหายจนกระทั่ง 14 พฤษภาเนี่ยนะฮะเกิดปฏิบัติการปูพรมค้นหาน้องโดยมีเจ้าหน้าที่กว่า 60 นายสุนัขดมกลิ่นแล้วก็มีคณะของอส.ต่างๆร่วมกันเดินทางขึ้นไปบนเขาก่อนจะเจอศพน้องคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาพยายามหากันอย่างเต็มที่เลยแต่ขณะเดียวกันไม่ได้ตำหนิหรอกนะฮะแต่พวกร่างทรงก็เข้ามาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายโดยมีการโทรศัพท์มานัดแนะพ่อกับแม่น้องตามที่อมรินทร์อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะและต้องขอเล่าหน่อย 14 พฤษภาตอนบ่าย 2ฮะมีการไปนัดแนะพ่อกับแม่น้องบอกว่าพระแม่ธรณีขังน้องไว้ให้พ่อแม่น้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดขาวแล้วไปบวงสรวง โดยก่อนจะเจอศพคุณผู้ชมรู้ไหมพ่อแม่เขาเครียดมากนะฮะทำทุกอย่างที่พวกหมอดูร่างทรงบอกหมดเลย แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์มันก็ไม่มีจริงตอนบ่าย 3ครับคุณผู้ชมฮะวันเดียวกันนี้ชาวบ้านที่ร่วมค้นหาพบรองเท้าน้องชมพู่ตรงบริเวณซอกหินในพื้นที่เขาเหล็กไฟห่างจากบ้านน้องออกไป5 กิโลมันจึงทำให้เกิดความหวังว่าน้องจะต้องอยู่ใกล้ๆแล้ว และสุดท้าย 18:50 น.ห่างจากรองเท้าของน้องไปเจอศพน้องชมพู่ในลักษณะเปลือยกายครับ และขณะเดียวกันพอ1 ทุ่มตรงตำรวจไปเจอกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนสีแดงในกอหญ้าห่างจากศพน้อง4 เมตรและเมื่อคืนนี้จึงมีการลำเลียงศพน้องภาพตอนที่ลำเลียงศพน้องลงมาจากเขาวันนี้ครับผู้ชมฮะต้องขอบคุณในส่วนของเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยนะฮะในปฏิบัติการในการตามหาน้องวันนี้เราเองเนี่ย ได้มีโอกาสเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยอย่างทางด้านของป้าน้องชมพู่ ก็คือทางด้านของคุณป้าสมพรหลาโพ
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะฮะว่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่รู้ข่าวว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้จิตใจทรุดเลยฮะแต่พอถึงเช้าวันนี้สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นบ้าง เอาเป็นว่าวันนี้เองเนี่ยนะฮะ ถามว่าครอบครัวสงสัยใครครอบครัวกำลังสงสัยชายบ้าคนหนึ่งในหมู่บ้านเป็นไปได้ไหมวันที่11พฤษภาตอนที่พี่สาวน้องหลับมาลักพาตัวน้องชมพู่ไปตอนนี้ชาวบ้านยังไม่เจอชายบ้ารายนี้คุณป้าสมพรร้องไห้นะฮะกับทางทีมข่าวแล้วก็บอกว่าถ้าหากมันเป็นการฆาตกรรมก็คิดว่าคนที่ทำกับเด็กใจมันดำมากๆทำไมมาลักตัวเด็กน้อย3 ขวบซึ่งน้องไม่มีทางสู้แล้วน้องเป็นเด็กน่ารักช่างพูดช่างจาทำไมคนร้ายถึงโหดเหี้ยมขนาดนี้ถ้ามันมีการลักตัวเด็กจริงๆอยากให้จับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วและที่สำคัญอยากจะถามเขาทำไมทำกับหลานฉันฟังเสียงทางด้านของคุณป้าสมพรหน่อยครับ คุณผู้ชมฮะตัดสลับกลับไปจุดที่เจอศพน้องนิดหนึ่ง คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคุณพ่อของน้องชมพู่เนี่ยนะคุณฝ้าย ตอนที่เจอศพน้อง คุณพ่อเคยเดินเฉียดจุดนี้มาแล้วนะฮะ แต่คุณพ่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เอะใจฮะ แล้วแหมจะเรียกว่ายังไงดีคือมันเป็นไปได้ไหมที่คุณพ่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเอาไฟส่องกบเนี่ยนะฮะตามหาน้องเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเอาแหละตั้งแต่ตอนต้นเลยถ้าเราย้อนความกลับไปคดีนี้ตำรวจก็เชื่อว่าน่าจะมีคนเนี่ยลักพาตัวน้องออกไปน้องไม่น่าจะเดินไปเองจนขึ้นเขาเนี่ยนะฮะแล้วเหตุการณ์เนี่ยถามว่าแล้วยังไงคุณพ่อตามหาน้องแล้วคุณพ่อไปเจออะไรคุณพ่อบอกว่าอย่างแรกเลยคือหนึ่งผมไม่โทษลูกสาวคนโตเพราะเขานอนแต่ผมสงสัยว่าเป็นคนบ้าคนนี้หรือเปล่าที่แม่กับพ่อกำลังสงสัยมาอุ้มน้องไปแล้วแน่นอนว่าถ้าเป็นคนสติไม่ดีคนบ้าเนี่ยอุ้มไปแน่นอนว่าเขาย่อมเดินขึ้นไปได้เพราะเป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะฮะ คุณพ่อกับคุณแม่ยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะฮะว่าจุดที่ไปเจอศพน้องมันเป็นจุดที่คนเนี่ยไปหาของป่าแสดงว่าคนที่อุ้มตัวน้องขึ้นไปบนเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะน่าจะต้องเป็นคนที่รู้จักชุมชนเป็นอย่างดีไม่อย่างนั้นขึ้นไปเนี่ยแล้วเอาน้องไปทิ้งไว้ข้างบนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ คุณพ่อยังบอกกับเราด้วยนะแล้วก็คุณแม่เล่าด้วยบอกว่าวันสองวันที่ผ่านมาชวนระดมชาวบ้านฮะติดไฟส่องกบคุณผู้ชมฮะแล้วขึ้นไปบนเขา ตะโกนหาน้องชมพู่เพราะยังเชื่อว่า2 วันก่อนน้องยังไม่ตายเนี่ยนะฮะพยายามจะเรียกตลอดเลยขึ้นไปบนเขาว่าชมพู่อยู่ไหนชมพู่อยู่ไหน เกือบจะถึงจุดที่เจอศพทำไมรู้ไหมฝ้ายไอ้ไฟส่องกบอะคุณผู้ชมฮะที่หัวเนี่ยนะฮะอยู่ๆมันเกิดดับหมดเลยฮะพอมันดับปุ๊บทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวไฟดับ ศพอยู่ข้างหน้านะแต่พ่อไม่เห็นจริงๆก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยพวกเรากลับเถอะเพราะว่าคงไม่เห็นแล้วตอนที่เดินกลับเนี่ยศพน้องอยู่ห่างไม่กี่เมตรแล้วนะฮะนี่ กลับไปที่คุณแม่คุณแม่ยังบอกเลยนะครับว่าแบตเตอรี่มันหมดจริงๆพอวันนี้มาเห็นสถานที่เจอศพลูกสามีเพิ่งเดินเฉียดไปเองฮะ เสียใจมากไม่นึกว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวถ้า ฆ่าคนที่ฆ่าทำแบบนี้เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าตัวเองก็รับไม่ได้ลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยฮะ
เกินสิเราทำกับเด็กได้ยังไง แม่ก็ไม่มีเรื่องกับใครนะครอบครัวเรา ไม่รู้แม่จะว่ายังไงถ้าฆ่าได้แม่ก็ฆ่าแทนไปเลยค่ะ ไม่อยากฆ่าแทนน้องไปเลย แม่ยังไม่รู้ว่าแม่ผิดใจกับใคร หรือว่าเขาเกลียดเราหรือเปล่า